สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ 12 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลา ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์ เป็นคนซื่อตรงนะครับ ด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับ เวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิต อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมาย เนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับ ชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับ พวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ อาจารย์มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังแอบช่วยเหลืออะไรท่านบ้างในช่วงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมเป็นคลิปสุ่มนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ดังนั้นแล้วขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดี เก็บแต่คำแนะนำดีๆกลับไปนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะครับ ว่าพลังงานวันนี้มันคือพลังงานของท่านไหมมันตรงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรงก็ฟังเนื้อหาข้างในต่อนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ขอให้พลังงานออกมาตรงนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตร พลังงานที่ขึ้นมาวันนี้ที่เห็นที่สัมผัสได้นะครับ มันคือพลังงานแห่งการหลุดพ้น การหลุดพ้นในที่นี้ขอขยายความไม่ใช่หลุดพ้นบรรลุธรรมหรือไม่ใช่หลุดพ้นแบบ 100% นะครับ มันเป็นพลังงานที่กำลังจะหลุดพ้นมันเป็นบัวที่กำลังจะขึ้นจากโคลนตมนะครับไม่ใช่ขึ้นเหนือน้ำนะหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมานะตัวท่านนั้นนะเคยรู้สึกแย่ๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองเคยรู้สึกไม่ดีกับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนใกล้ชิดที่เข้ามา หวังผลประโยชน์จากตัวท่านที่เข้ามาแทงข้างหลังท่านทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดทำให้ท่านรู้สึกไม่อยากจะเชื่อใจใครไม่อยากจะทำอะไรอีกต่อไปชีวิตนี้นะครับในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาหรือหลายเดือนที่ผ่านมาท่านท้อแท้ท่านหมดหวังกับชีวิตนะครับรู้สึกว่าชีวิตมันไปต่อไม่ได้มันไม่มีความโชคดีคนรักก็มาแทงข้างหลังคนใกล้ตัวก็มีแต่มาสร้างความเดือดร้อนให้ ยามเรามีเพื่อนฝูงมากมายนะครับยามที่เราติดขัดเราหันหน้าไปหาใครไม่มีใครมองเลยอันนี้ก็คือพลังงานของพวกท่านในช่วงที่ผ่านมาและวันนี้ที่ท่านได้มาเจอคลิปนี้ มันเปรียบเสมือนว่าท่านพลังงานที่เคยแย่ๆมันกำลังดีขึ้นมานะครับมันจะเป็นกำลังจะเป็นบัวที่พ้นโคลนตมท่านเริ่มลุกขึ้นมาศึกษาข้อมูลนะครับเริ่มมีกำลังใจเริ่มลุกขึ้นมาดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการออกกำลังกายนะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาข้างในนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังแอบช่วยเหลืออะไรท่านบ้างในช่วงนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังช่วยเหลือคุณในด้านของจิตใจหมายความว่า สิ่งที่คุณต้องการที่สุดคือกำลังใจท่านพยายามสร้างเหตุการณ์สร้างสถานการณ์เพื่อให้คุณเกิดกำลังใจหรือแม้แต่กระทั่งที่คุณได้มาเจอคลิปนี้มันก็คือพลังงานคืออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเพื่อให้คุณได้เกิดกำลังใจเกิดแรงบันดาลใจนะครับทีนี้เนี่ยท่านอยากจะสื่อให้คุณว่าอะไรที่มันผ่านมานะครับก็ปล่อยให้มันผ่านไปอดีตที่แย่ๆมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ขอให้ตั้งสติขอให้เริ่มต้นใหม่นะครับถ้าฟื้นตัวได้ก็ขอให้เป็นคนใหม่ที่มีความรอบคอบในการใช้ชีวิตอย่าใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายหรืออย่าเอาเงินนี่แหละไปปนเปรเพื่อนฝูงไปปนเปรคนอื่นเพราะว่าเวลาที่เราลำบากไม่มีใครเลยที่อยู่เคียงข้างเรานอกจากตัวเราเองนะครับ ทีนี้ต่อไปนะภายในสิ้นปีนี้ ตัวคุณเองนะครับจะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับซึ่งโชคนี้จะเข้ามาจากความสามารถของตัวคุณเองนั่นแหละดังนั้นแล้วให้คิดพิจารณาให้ดีว่าตัวเองมีความสามารถอะไรหรือในอดีตในเมื่อครั้งที่เราเคยประสบความสำเร็จหาเงินได้เยอะเราใช้ความสามารถอะไร ให้ขุดความสามารถตรงนั้นขึ้นมาปัดฝุ่นขึ้นมาเสริมความแข็งแกร่งแล้วเอามาทำมาหากินในโลกออนไลน์นะครับเชื่อว่าถ้าตั้งใจทำนะครับไม่เกินสิ้นปีนี้ท่านจะมีโอกาสได้พลิกฟื้นชะตาพลิกฟื้นชีวิตกลับมาเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลัง เขาเรียกว่าแอบช่วยเหลือคุณในด้านตรงนี้ท่านคิดว่าไม่มีอะไรที่จะเหมาะกว่าความสามารถเฉพาะตัวของคุณแล้วแหละเพราะฉะนั้นเมื่อท่านกัลยาณมิตรที่กำลังฟังคลิปนี้นะลองถามตัวเองว่าตั้งแต่เด็กเลยหรือตั้งแต่เมื่อครั้งที่เราประสบความสำเร็จเรามีวิธีคิดแบบไหนเราใช้ความสามารถอะไรนะครับเป็นหลักให้เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันนี้นะครับ และสิ่งที่สำคัญนะที่พลังงานขึ้นมาท่านอยากจะบอกว่าท่านพยายามช่วยคุณนะครับแต่คุณต้องช่วยตัวเองด้วยนะเรื่องของความคิดต้องพยายามเลิกวิตกกังวลนะครับไอ้ความคิดวิตกกังวลเนี่ยขอให้พยายามตัดทิ้งเพราะมันจะเป็นสิ่งฉุดรั้งความสำเร็จแทนที่ความสำเร็จความเจริญมันจะเข้ามาเร็วขึ้นแต่มันกลับ ยืดเวลาออกไปมันช้าออกไปเพราะความคิดคุณมันยังไม่เปิดโล่งนะครับอย่าลืมว่าเงินมันคือพลังงานแห่งความสุขนะครับเมื่อครั้งที่คุณหาเงินได้เมื่อครั้งที่คุณ มีเงินอยู่ในบัญชีเยอะคุณจะมีความสุขคุณจะแฮปปี้คุณจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนั่นแหละคือพลังงานแห่งเงินทองเพราะฉะนั้นพยายามคิดนะครับพยายามสร้างจินตนาการถึงแม้ว่ามันยังไม่รวยถึงแม้ว่ามันยังไม่มีก็พยายามคิดนี่คือเทคนิคที่พลังงานในวันนี้ที่ขึ้นมานะครับ บทสรุปก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแอบช่วยเหลือคุณใน2อย่างคือ1ในเรื่องของสภาพจิตใจให้ปรับสภาพจิตใจให้มีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ2คือคุณจะมีโอกาสในเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการเงินการงานเข้ามาครั้งนี้ก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดมากที่สุดกับชีวิตนะครับการเงินความโชคดีรออยู่ข้างหน้าขอให้คุณสู้นะครับขอให้คุณมีกำลังใจข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับหรือหลายๆท่านนะครับในช่วงสิ้นปีหรือต้นปีนั่นแหละ เจ้าหนี้ที่เคย ยืมหนี้ที่เคยยืมเราไปนะครับเขาจะเริ่มเห็นใจเราเขาจะเอาเงินกลับมาใช้เราทำให้เรามีเงินก้อนมีเงินหมุนตั้งตัวในธุรกิจที่เราอยากจะทำนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานที่ดีเป็นข่าวดีของทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันพลังงานมันตรงกับตัวเองนะครับแล้วคำทำนายนี้มันดีต่อใจไม่มากก็น้อยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านเพื่อให้กัลยาณมิตรกับท่าน